โอ้ ติดใจ
เตือนคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงไม่เหมาะสมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางที่ดีไปตามผู้ปกครองมารับชมด้วยกันเลย ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับนาๆทุกท่านนะครับผม อยู่ผมเช่นเคยนะครับเกตซ่าพาตะลุยนะครับผม โอ้โห สมบุกสมบันน่าดูนะครับผม ดูอยู่บ่อซ้าย กว่าจะถึงหมายถึงได้ยิง ไปครับตามรับชมกัน เชื่อตัวหรือเปล่า ไปไงเนี่ย นี่โดนนี่ตัวน้อยโต มันฝูงเลย ลำบากนะใส่ได้ยิงแต่ละทีนะ นยานลุยไปไหนแล้วนะ ทำปลาให้นะเผือกก่อน ไปไหนต่อเนี่ย
มาพี่เลยลงมาเลย
โอ้โห
ไม่ใช่ช้านะ
พี่มาช้าเลยนะ เฮ้ยพาไปทางนู้นด้วย ตัวนั้นป่ะน่ะ
ปลาอ๋อปลาของน้าเผือก
ดู มันไปทางนู้นนะ
คนละตัวป่ะ
นะถ้าเจอนะเห็นนะตามเลยตรงนู้น ของผมเนี่ย
ให้ได้ปืนมาดิ
ที่ข้าทียิงดอกขึ้นมานี้เดี๋ยว
สุดยอดจ้ะแล้วไม่
ไหนนะ
แล้วตรงกิ่งไม้พี่เห็นปะ
ไม่กี่เลย
ผมว่ามันผ่านเลยนะ ติดแต่ผมไม่อยากดึงอุ้ย
เฮ้ย ขาดเลย
พันอยู่นะเดี๋ยวก่อน
ทันอยู่ป่ะ
ไม่เห็นตัว
ตัวกลับตัวก่อนเลยพี่เดี๋ยวว่า
พี่เอาขึ้นตรงนั้นเลยอ่ะ
ให้วิ่งออกมาเลยวิ่งออกเนี่ย
ไม่ออกพี่
ผ่านแล้ว ตรงลงน้ำเนี่ย
แล้วพี่ขับเข้าไปง่ายตรงนี้ตรงนี้ แค่หัวข้างเหรอ ไหนๆก็ลุยแล้ว นี่ตรงนี้เอง
นี่ปล่อยมาเนี่ย
เดี๋ยว
ปล่อยวิ่งก็ไม่วิ่งนะ
มันหลุดไปแล้วไงวะ เงียบเนี่ย
มันจะพันแล้วก็ชากขาดหรือเปล่า
ไหนนะป่า
เนี่ย
นี่ตรงนี้กิ่งไม้เนี่ย
กี่เมตรฟุดเลย
โดนเต็มป่ะนะ
อุ้ยวิ่งกันนะ
ทีแรกมันขึ้นตรงนี้เหรอ
วิ่งมานี่เลย
ไม่น่าสาวเลยนะปล่อยแม่งนะ
ใช่แล้วนะปล่อยแล้วสามนี่แม่ม
แล้วทำค้างจริง ต้องดึงกิ่งไม้ครับกิ่งไม้ให้หมด
เดี๋ยวขึ้นไม้ขึ้นกันเดี๋ยวให้มันวิ่ง
ว่าแต่หลงว่าอยู่
มันไปนี่ มาทางนี้ดิ มาทางนี้นี่
โอ้แล้วสายตึงเปี้ยเลย โอ้โหน้ำลึกนี่
นี่ตื้นเนี่ย
น้ำไม่ต้องม้วนแล้วปล่อยมาเลยปล่อยวิ่งมา
ผมยังไม่เห็นปลาเลย
อยู่ใต้น้ำน่ะไม่ฟุดอยู่
ยกกิ่งไม้ดินะยกกิ่งไม้ได้ไหม
ไม่ได้นะ
น่ะกิ่งหน้าน่ะกิ่งหน้าน่ะ
แล้วใส่กิ่งไม้ไปเลย
เนี่ย
กิ่งใต้น้ำกิ่งใต้น้ำน่ะ กิ่งใต้น้ำ น่ะกิ่งใต้น้ำน่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่ข้างล่างกิ่งใต้น้ำเลยใต้น้ำที่ดินน่ะ
ขึ้นเหยียบกิ่งไม้เลยนะเหยียบกิ่งไม้เลยเหยียบกิ่งไม้ไป แล้วก็ตีนล้วงควานสายอะ
นะกิ่งหน้าใต้น้ำน่ะ
มันยกไม่ได้นะ
นี่เอานี่งัดดิ
หัก
อันนี้งัดหาสายดิ
วิ่งป่ะ
อุ้ยเชี่ย
วิ่งอยู่ป่ะ
นะ
นิ่งเลยพี่
อันนี้งัดสายควานลงไว้ใต้พื้นอะ
นิ่งไม่วิ่งอะไรเลย
มันยังอยู่ป่ะนะป่า
เมื่อกี้มันเม็ดขึ้นอยู่ พายขึ้นอยู่ แย่ไปดิ
ลึกๆนี่นะ
มานะมันมาได้แค่นี้แหละ หักเลยเป็นไงล่ะ
ให้กิ่งเบี้ยได้ไหม
ดูเห็นแล้วเห็นแล้วพี่
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วนะสามเลย
ไหน
นี่ไง
ระวังหักอุ้ย จริงฮะ เจ็บป่ะเจ็บป่ะ
นะดึงให้
ดึ งนี้เส้นนี้ดิ นี่
ตัวใหญ่
อย่าอยู่เห็นน้ำดำอยู่ไม่กล้ามันไม่เห็นตัวเดี๋ยวไม่โดนเนี่ยดึงขึ้นไปไม้แล้วดึงอันนี้ นี่ใหญ่เนี่ย
เนี่ยนะเอาปืนมาให้ผมมา
นี่ใช่ไหมนั่นนะ
โหเป็นการตามปลาที่ลำบาก
เนี่ยเฮ้ยดึงอันนี้ขึ้นมานี่มันติดนี่ หาง
อุ้ยดังตึ๊ก
มาเลยเอามาเขาบอกมา
ดึงสายดังตึ๊กเลย
โดนแล้วนะ
เดี๋ยวป่ะ
โดนแล้ว
เอาส่งอะไรก็ส่ง
ยิงในน้ำเลยปืนดำเลยอ่ะ
ก็บอกก็ได้
สุดยอดอ่ะ น้าก็โหดเกิน
นี่โดน
เฮ้ยไม่โดน
โอ้ก็บอกแล้วหางเอาอันนี้มาเดี๋ยวขึ้นก่อน
เห็นตัวอยู่ป่ะ เห็นตัวอยู่ป่ะ
เห็นแล้วเนี่ยนะเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าไม่โดนไม่เชื่อผม
เหี้ยเดี๋ยวกูจับแม่มเลย ไอ้สัตว์
นะเดี๋ยวหักลึกดูให้ดี
นี่นะใจเย็น นั่นไงนั่นไงตัวตรงโทรศัพท์ ตัวเล็กกว่า
ยิงแม่งเลย
ไปนิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่ง ท้องเสียอีกแล้ว
ให้หาบินไปขี้ไป
ไม่จะเข้าห้องน้ำให้ดีไอ้ตัวขาวนี่แน่ใช่
น่าจะตัวขาวนี่แหละ
ด้วยตัวบนหัวเรานู่นนี่ ไอ้หนู
ไปดู
หนึ่งสอง
ใครโดน
โดนหัว
ไม่น่ารีบยิงเลยมันไหลมา
โดนนี่ผม
โดนปะ มาสองตัวคู่เลยนะพันกันมาเลยนะ มันพันกันมาเลยนะเมื่อกี้
เปลี่ยนเล่นได้ไหม
ได้ แป๊บนึงนะ
เอาไปกับ
ผมเก็บสาย จะหลุดที่ไหนนะ
โดนท้อง เฮ้ยจะหลุดปะเนี่ย
หลุดไหมพี่
หลุดปะ
ไม่เห็นเลย
โดนท้องเนี่ย
อุ้ย พี่เกดเอาไหม ถ้าพี่เกดเอาซ้ำดีกว่าไหม ผมไม่เอาละ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห
เคียนพันกันลอยมาสองตัวนะ ฮะ
สองตัวแรกเขาไม่ใช่ป่าเลย
มันพันกันมาอยู่
ตัวดีนะกระโดดหอม
พยายามยิงไปเหลืออีกตัวหนึ่งผมยิงตัวหลัง ทันนะ
มันไม่ดิ้นแล้วอีก
ฮะ
ไม่ดิ้น
เกี่ยวยกหลุด
เส้นเดียวเส้นสองเส้นอะไร
สองเส้นเลย ไม่ต้องออก เดี๋ยวไปก่อนไป
เบ็ดเหรอกระโดตัวแบนยังวะพี่ ตัวโอ้ พี่โดนไปอย่างเงี้ย เฮ้ย ผมรุดแล้ว ผมรุด
โดนหน่อยเดียว แจ๋ว
ผมรูดติดอยู่หน่อยเดียวถ้ายกขาดเลย เฮ้ย
หัวจุ่มทะลุเปล่าทะลุ เนี่ย โดนท้องหน่อยหนึ่ง หรือผมไม่โดน
โอ้โหพี่
ผมไม่โดน
โดน